ครับพี่น้องสวัสดีครับ พอเด้งกับบนท้ายคลิปด่วนเนาะพี่น้อง ลงมาหน้ามันนี่พี่น้อง ลงมาหน้า มาเบิ่ง เกี่ยวเข่าเนาะ พวกตูหัววะพอเล่นจอดรถไว้นี่เนาะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเฮาพี่น้อง แดดร้อนขนาดพี่น้อง แดดร้อนครับ หน้าพระตาวัน เพิ่นนั่นเจ้าเขาเลื่อยน้ำเนาะพี่น้อง เขาหน้าประเด็นลมเมิด แมลี่ก็เบิ่น ไปเก็บเกี่ยวเขาอยู่ เด็กหน่อยก็อยู่นี่ ใจเอ๊ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตากับยายเฮ็ดเขาอยู่พุ่น
เกิดเขาอันนี่เขาบ่
แม่น
โอ้
ตากับยายทุบเขาอยู่พุ่น
เออเขาเจ้าของเขาอันนั้น
เอาเจ้า
เขาเจ้า นี่เขาไปกินมั้ยแม่ ตอนเขาเจ้าของเขาเหนียว โอ้เขาเกี่ยวได้หลายตัวนี่ ที่แล้วเลยตัวนี้ อาดเขาล่มเนาะ ล่ม เนาะ โอ้ เขาหมดกินคนได้มา นี่เอาไป โอ้นี่บ่ตัวสวย
เอ๊ะ
ตัวสวยให้ตัวก็กวน
ก็ก็กว่า
ตัวกวน คือบ่ใส่หมวกแล้วโอ้ฮ้อนบ่ฮ้อนนี่ บ่ฮ้อนบ่ ฮะเพิ่นน่ะ น้ำจิ้มย่อย เพิ่นน่ะฟาดเข้าจนน่ะ อ่าตัวเขาเก่งแต่ว่า
ตาเขาดอก
ถึงไหนก็ลุ้นมือใส่ผ้าตาแล้วบัด โอ้ เอาคือบ่หลอนนั่นพอซุมันบอกบ่ บ่เขารีบ รีบบอก อืม
ตอนละมา
ขี่รถหอยตัวมา
กี่มาได้ยังนะ
อืม อืม เอาให้นี่ด้วยสันเขาเจ้าบ่ได้ใส่เขาเจ้าบ่
เจ้าขึ้นกวางไว้ให้ขึ้นมัน
อ่า โอ้ ภาษาเบิ่งอัน เก็บอัน บ่มีกบบ่ ฮะ บ่มีกบบ่
เอาตรงนี้ในน้ำไหม
เกี่ยวเขาบ่ได้กบบ่เนาะ
ว่าน้ำ เขาพูดอะไรอ่ะ
มันนั้นเกี่ยวเราก็กองไว้สิ
ว่ามันถึงอยู่ในน้ำ
โอ้ไปเบี้ยวบ่ขึ้นบ้านจักเจ้าพี่น้อง มันปลูกขนกล้วยเต็มเลย มันนอนอยู่คำส้น โอ้เกี่ยวเขาเลื่อยน้ำตัวนี้
พวกต้องอยู่ในน้ำ
เออ ใส่กบนี่หูกบบ่
ฮะ
มันจะเป็นควายสิเนาะ ปกติกบหลายหน้าทุ่ง
กบมันอยู่ใน
โอ้
ปกติกบมันต้องอยู่ในน้ำ
เกี่ยวเขาล่มเมลี่กับแม่เจ็บ
เอาว่าตายน้ำได้ยังไง
เขาว่าเอาตินะ อ๋อเขาห้างตัวนี้ ปีไก่นี่คือส่งนาอยู่ปีไก่
ชายดำเอาเด้
อ๋อ
ชายดำกินบ้านเอา
บ่มีผู้เฮ็ดบ่
โอ้ยมาน้ำตายังบ่นี่
ตายย่างเบิ่งอันหน้าลูก
พูดไปพูดครับ ตายยังมา
ไปใช้กระเรียนน้ำกลนนี่ เมื่อคืนนี้ยังเรียนน้ำกลนคน
มามามาตากแดด เราจะไปเฮียน้ำตาคนเก่งจังเลย
โอ้เขาลงหมดพี่น้อง วันนี้เขาครับเพิ่นนั่นพายเอา เขามันตายน้ำแล้วนี่น้ำ น้ำท่วมโอ้ ตุ่มมันนี่บ่แม่นเพิ่นลืมบ่นี่ เพิ่นใส่ตุ่ม ตุ่มกุ้งเพิ่นลืมนี่ มัวตาอ้วนพี่น้องเขาตายเมื่อ เอาปลาอยู่ไสมันลงไปสู้ ที่ว่าได้ปลาได้หลายมันลงไปที่ไส เออเกี่ยวสองคนที่เกี่ยวเก่งเดี๋ยวเกี่ยวสองสามหมื่นหนึ่งหมื่น
มาแล้วง่ายดอกใส่เดี๋ยวบ้านเกี่ยว
อ๋อมันไต่บ่
ใส่
ไต่มันเกี่ยวซั่น
กันละ
ยังลงไปเบิ่งกันพี่น้อง น้ำมันท่วมปีนี้ มันเลยบ่ได้เข้า มีปลาบ่ล่ะนี่ โอ้ ปลาได้สาดิมีหนูบ่เนาะ ไปย่างรอเบิ่งก่อน ลมเย็นดีพี่น้องแต่ว่าแดดแห้งขนาดนี้ เย็นดี ปีใดเพิ่นดำเอามันจะงาม มัน น้ำมันท่วมนี่เพิ่นห้อยเพิ่นเป่งเลยพี่น้อง น้ำท่วมห้อยเป่งโอ้ยปูดหอยเต็ม หน้าอยู่นี่ หน้าวัดตาอ้วน หน้าอยู่นี่สิบแปดไร่พี่น้อง แต่ว่าหน้าทงนี่เขาสีงาม ถ้าถ้าดำเอางาม มันบ่ค่อยมีเห็ดเนาะพอเด่นก็บ่ได้อยู่นำเพิ่นจักเที่ย ปีนี้ก็ ปีนี้กลับมาอยู่บ้านแล้วพี่น้อง อ่าบ้านหนองสารบ่ได้ไปแล้วเด้อพี่น้องบ่ได้ไปแล้วหนีจากหันมาแล้ว มาอยู่บ้านพ่อบ้านแม่แล้วบ่มีพี่มีน้องเนาะอย่างนั้นเนาะ โอ้เขาลงมาเลย บ่ได้นั่นน่ะ อ๋อ เขาลงหมด เป็นสา ผาหลายๆเลยพี่น้อง ผาอยู่ เพราะว่าป่าอยู่ไสมันก็มาห่มนี่มันเนาะ วันข่อย โอ้แต่เมื่อกี้แม่เพิ่นปลูก ผักปลูกเปยอยู่แถวนี่แหละมันนี่มันหก แต่หนูแล้วมาอยู่เนาะ ครับแดดร้อนถ่ายคลิป จักว่าสิได้บ่ได้พี่น้องโอ้เสียงป่าดิน ถ้าผมมันก็เกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวสุคน โอ้เขาล้มหมดอีพ่ออีแม่ เพิ่นเกี่ยวเอาเขาเอารถเกี่ยวบ่ได้เลยพี่น้อง เขามันล้มรถเกี่ยวบ่ได้ หน้าโคกเพิ่นเอาเขาเพิ่นเอารถเกี่ยวเนาะ โอ้ยตาขี้หินขึ้นมาพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นหลาบหลายเพิ่นว่าสิบ่รถอีก ซุมพี่ซุมน้องเพิ่น บักหินกับเขาซ้ำกันเว้ย จีนก็บอกเราหินแดงเนาะ เป็นตะหนูหลายพี่น้อง โอ้ปลาหลายเพิ่นไหลสวบกันว่าว่า ข้างในก็สูบดิพี่น้อง เกี่ยวเขาออกแล้วก็สูบปลาแล้วไป สูบสุปี ครับพี่น้องพอเด่น ก็ใส่ วิถีชีวิต อิสานบ้านเฮาให้พี่น้องได้เบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ